ทุกคนวันนี้เราพามาดู ต้นกล้าเพกาเตี้ยนะที่เอาออกจากโรงอบที่เรา อบแล้วก็คุมดำต้องบอกงี้อบแล้วคุมดำให้มันยืดหลายคนบอก ขอ ต้นสูงๆใหญ่ๆได้ไหมอยากได้ต้นสูงๆใหญ่ๆอ้าว เห็นไหมรากก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเอาให้ดู แต่เราคุมไงคุมให้มันยืดไง คุมให้มันยืดทุกคนรากเล็กก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรากแบบใหญ่มากอะไรอย่างนี้นะ อยู่ที่การที่เราคุมแล้วก็ปล่อยให้มันยืดขึ้นนะ เราจะให้มันสูงแค่ไหนเราก็ คุมดำแต่ว่าต้นแบบนี้มันจะส่งลำบากทุกคน มันจะส่งลำบากนี่ปกติแล้วที่สวนเราจะส่งอยู่ไซส์ประมาณ เล็กๆเลยเราไม่คุมไง เดี๋ยวให้ดูต้น เล็กที่เราส่งมันเล็กอ่ะ เราจะส่งเล็กอย่างเงี้ยเราจะไม่คุมไม่อะไรไม่ให้มันอวบอันนี้เราย้ายมา มันจะมีต้นที่แข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะต่างกันเลยนะ ให้ดูต่างเลยนะอันเนี้ย5ต้น275บาทรวมส่งทุกคน ปลูกได้เหมือนกันปลูกได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยเราคุมแบบ คุมดำยืด ขอมาก็คือจัดให้ คุมดำยืดแต่ราคาจะไม่เท่ากันนะทีนี้อันเนี้ย5ต้น5ต้น275บาทรวมส่งแต่ตัวเนี้ย จะเป็น5ต้น325บาทรวมค่าส่งนี่325บาทรวมค่าส่ง มันจะต้นมันจะต่างกันไง มันก็จะเป็นไซส์แบบประมาณนี้ ไซส์ต้นสูงต้นอะไรเนี่ย เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ที่ปกติแล้วเราจะขายเป็นต้นเล็กนะเราจะขายเป็นต้นเล็กแบบ เล็กๆแบบติดพื้นเนี้ยไม่ให้สูง มันส่งง่ายแล้วไม่แบบเสียหายง่ายบางครั้งก็ยังเสียหายอ่ะว่าไม่ให้เสียหายก็ยังเสียหาย แต่เนี้ยต้นใหญ่เนี้ยเราจะมีอยู่ตอนนี้ประมาณ แค่5ชุด เนี่ยประมาณนี้5ชุดต้นใหญ่ๆสูงๆเนี่ยนะ ถ้าต้นปกติแล้วจะประมาณนี้จะไม่สูงมาก แต่อันนี้ก็เกือบยืดแล้วล่ะนี่มันยืดแล้วเราคุมดำ ด้านไหนสูง เราต้องการเป็นต้นสูง ก็ สั่งกันเข้ามาทุกคนสั่งมาได้นี่เป็นเพกาเตี้ย ต้นกล้าขอต้นกล้าสูงๆได้ไหมอ้าวนี่ มีอยู่ตอนนี้มีอยู่5ชุดเดี๋ยวเราก็จะทำเพิ่มให้อีกถ้าความต้องการยังมีอีกนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็น5ต้น275บาทรวมส่งเป็นต้นเล็กต้นสูงประมาณแค่นี้10เซน นะเราจะเอา10ต้น10เซนถ้ารวมถุงมันก็เกือบ20เซน แต่อันเนี้ยมันจะเป็น30ถึง40 30เซน เวลาแพ็คมันก็จะแพ็คยากขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งขนาดกล่องก็จะใหญ่ขึ้นฉะนั้น5ต้นใหญ่นี้ ต้นสูงเนี้ย325บาทรวมส่งถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาเด้อนี่ เราพามาดูให้เห็นภาพชัดเจนปกติแล้วที่เราขายมันจะต้นเท่านี้ อันนี้แต่มันจะแบบแข็งแรงแข็งแรงให้เรา เลี้ยงแดดประมาณนั้น นี่ ต้นสูงๆมันก็ จะมีประมาณ5ชุดที่นับดูนะนี่มีประมาณ5ชุดสูงๆแบบนี้เด้อ ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาดู